สวัสดีครับกลับมาพบกันกับกูรูบอลเทพอีกเช่นเคยนะครับกับวิเคราะห์ฟุตบอลเดือดวันนี้นี่ครับนะมีคู่หนึ่งเดือดเลยนี่ครับในวันที่ 17 กรกฎาคมก็เป็นทางฝั่งของอัคโตเบนะวันนี้ทีมจากลีกคาซัคสถานเนี่ยนะครับเจอกับลิเกียวอร์ซอนะในศึกนะครับนะยูโรป้าลีกเนี่ยก็ไปดูความพร้อมกันดีกว่านะครับว่าวันนี้ทีมไหนจะคว้าชัย ก็2คู่นี้นะครับนะเตะกันนะครับนะที่บ้านของทางฝั่งอัคโตเบเนี่ยก็เคยเจอกันมาเนี่ยนะครับ3นัดล่าสุดเนี่ยในศึกยูโรป้าทั้ง3เกมเลยเนี่ยเป็นทางฝั่งของลิเกียวอร์ซอนะครับที่คว้าชัยไปได้ทั้ง3เกมโดยนัดที่แล้วเนี่ยก็เปิดบ้านนะครับในทางฝั่งของลิเกียวอร์ซอเนี่ยคว้าชัยไปได้ด้วยสกอร์ 1-0 ไปดูความพร้อมนะครับนะผลงานของทางฝั่งเจ้าบ้านกันก่อนนะครับนะก็ 20 เกมหลังสุดเนี่ยทุกรายการนะครับคว้าชัยไปได้เนี่ย 11 เกมนะครับเสมอ 2 หลุดแพ้ไป 7 เกมโดยนัดที่แล้วเนี่ยก็ไปเตะทางฝั่งของบ้านลิเกียวอร์ซอมาเนี่ยก็แพ้ไป 1-0 นะครับแล้วก็ผลงาน 5 เกมหลังสุดเนี่ยทุกรายการ คว้าชัยไปได้แค่ 2 เกมเท่านั้นเองนะครับแล้วก็หลุดแพ้ไปเนี่ยนะครับถึง 2 เกมนะครับเสมอเป็นบอลในลีกเนี่ยอีก 1 เกมทางฝั่งของผลงานในบ้านเนี่ยก็ถือว่าทำได้ดีอยู่เนี่ยถึงแม้ว่า 5 นัดล่าสุดเนี่ยจะหลุดแพ้ไปนะครับ2เกมนะครับแพ้ให้กับทางฝั่งของ FC แอสตาน่านะครับแล้วก็ไคลัดอันมาดี้เนี่ยแต่ก็ผลงานนัดล่าสุดที่ลงเล่นในบ้านเนี่ยก็ถือว่าโชว์ฟอร์มได้ดีนะเพราะว่าเปิดบ้านคว้าชัยเหนือทางฝั่งของ FK อาติลาอูมาได้ ทางฝั่งของผลงานลิเกียวอร์ซอนะครับทีมเยือนนะครับจากประเทศโปแลนด์เนี่ยนะครับก็ถือว่าทำผลงานได้ดีเนี่ยเพราะว่า 20 เกมหลังสุดเนี่ยคว้าชัยไปได้ถึง 11 เกมนะครับเสมอมา 3 เกมแล้วหลุดแพ้ไปเนี่ยแค่ 6 เกมเท่านั้นโดย 5 เกมล่าสุดนะครับคว้าชัยมาได้เนี่ย4 เกมติดเลยนะครับติดเสมอกับทางฝั่งของลัสกาดมานะครับเกมหนึ่งนัดที่แล้วเนี่ยนะครับบุกไปชนะทางฝั่งของเลสพอนานมาได้นะครับด้วยสกอร์ 2-1 นะครับแล้วก็ทางฝั่งของยูโรป้านัดแรกนะครับก็เปิดบ้านชนะอัคโตเบไปนะนัดนี้ก็เป็นเลกที่ 2 ที่กลับมาเจอกันในอีกครั้ง ก็คู่นี้นะครับนะผลงานเนี่ยทางฝั่งของลิเกียวอร์ซอแน่นอนนะที่จะคว้าชัยได้ในแมตช์นี้นะครับเพราะว่าทางฝั่งของลิเกียวอร์ซอเนี่ยนะครับนะเจอกันมาแล้วนะครับกับอัคโตเบเนี่ยนะ3นัดล่าสุดก็เป็นทางฝั่งของลิเกียวอร์ซอนะที่คว้าชัยไปได้ทั้ง3เกม นะครับแล้วก็วันนี้ตัวนักเตะนะครับทางฝั่งของอัคโตเบเนี่ยก็ค่อนข้างนะมีตัวเจ็บกันเยอะนะครับ 4-5 รายทางฝั่งของลิเกียวอร์ซอเนี่ยนะจานก็ตัวหลักๆนะครับก็ อยู่พร้อมหน้าพร้อมตานะน่าจะลุยในเลก2ได้นะครับในศึกคัดเลือกนะครับยูโรป้านะครับก็ฝากเชียร์ไว้ด้วยนะครับนะใครที่เข้ามาแล้วเนี่ยนะก็ไปแนวทางเดียวกันนะครับวันนี้เนี่ยก็น่าจะชัดชัยเนี่ยไปแน่ๆ